สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ใส่บาตรที่บ้านบอนวันนี้นะคะ ลืมเอาไอ้ขากล้องมา เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ เอาบุญมาฝาก วันนี้ใส่บาตร เมื่อคืนหมอลำซิ่งไม่ได้มา เพราะว่าไฟดับ ติ๊กก็เลยไม่กล้ามา นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ
ค่ะ อย่าเป็นวูบนะคะ
<laughs> เมื่อกี้ก็วูบบ้านพี่แต้ม โอ้ย
นี่อย่ามาว่าตัน
บรรยากาศมาฝากนะคะ
สุขความเจริญคุณโยม
ใจเย็นๆยาย
เยอะมาก
ใจเย็นๆค่ะคุณยาย
อ่ะเจริญเจริญ
นะครูยังไม่ได้
นะ เนาะลืม
เราช้า เราช้า
ความสุขความเจริญเด้อ
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
ยังเหลือสามเณรข้างหลังอีกเจ็ดรูปเด้อคุณโยม
สามเณรข้างหลังอีกเจ็ดรูป สามเณร สามเณรก้อง สามเณรจากบ้านน้อยพักขยา ใช่ไหม บวชฤดูร้อน บ้านน้อยพักขยา จะเอาบรรยากาศมาฝาก ไม่ได้เอาขากล้องมาสั่นหน่อยนะคะ <laughs> ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน <laughs>
ใส่ไหมคะ
สวยค่ะ ใส่แล้ว สวยแล้วค่ะ
เขาให้
สวยแล้วค่ะ
เขาให้แล้วลูกก็เต้นไปเพิ่นอย่างเดียวเลย
ลืมขากล้องมา <laughs> ลืมขากล้องมา ฉุกเฉิน
เอาพิเศษหน่อยเจ๊เอ้ย
ฮะ
พิเศษหน่อยค่ะ
พิเศษหน่อยค่ะ โอเค ใส่ไข่ด้วยนะคะ <laughs> พี่ลำคนสวย <laughs> นานๆจะสวยสักทีนึง พี่ลำบอก ค่ะ ทุกคนมีแต่สวยๆทั้งนั้น ทำบุญนำกัน ใช่
สวยเหมือนกัน
คนถ่ายก็สวยเหมือนกัน
คนถ่ายก็สวยเหมือนกัน
สวยแบบอวบระยะสุดท้าย นี่ค่ะ
เอาขนมมา
ขนมไม่ใช่เดียวนี่ โอ้ย น้องหลับมาเรียนแล้ว
<laughs> เตรียมตัวเข้ากล้อง เตรียมตัวเข้ากล้อง พี่ตุ้ยบอก อ่ะ ยิ้ม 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 <laughs> นี่ค่ะ
ยิ้มบ่เป็น เป็นแต่หัวเลย
<laughs> หัวเลยอะบอก โอ้ นี่แหละ ได้บุญเยอะ หัวเยอะก็ได้บุญเยอะเนาะ ค่ะ เอาบุญมาฝาก อันนี้ผู้ช่วยคนสวยของเรา ผู้ช่วยบ้านบอน ช่วยคนสวย นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ได้บุญนำกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ